ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมจะพาชมกระบะ MG Extender Giant Cab 2.0 Grand X นะคะ ชื่อยาวมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปชมกันนะ ว่าคันนี้กระบะคันนี้สวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ โลโก้ MG นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมดำนะคะ โครเมียมสีดำตัดกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหลอดไฟนะคะ ไฟหน้านะ ไฟหน้าก็จะเป็นหลอดแก้ว แล้วก็จะมีไฟ daylight นะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์อ่ะแล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะมีทั้งด้านหน้า แล้วก็จะมีที่กระจกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้ ล้อแม็กนะคะล้อแม็ก MG นะคะ ขอบ 18 ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมี ที่เหยียบนะคะ จะมีบันไดเหยียบอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าแข็งแรงมากเลยนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ มือจับประตูนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังกระบะคันนี้นะคะ MG นะคะ เขาจะดีไซน์มาเป็นโลโก้ MG เลยนะคะ ตัวใหญ่เห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ เขาจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุดค่ะ กันชนท้ายจะมีมา ไฟ2ป้ายด้วยนะคะ ทั้งสองข้างตรงนี้ ส่วนหลอดไฟนะคะ หลอดไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดไส้เขาดีไซน์มาสวยนะคะ ถือว่าทรงสวยเลยนะคะสำหรับ กระบะ MG คันนี้ ค่ะเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับภายในนะคะ เริ่มต้นที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น multifunction นะคะคันนี้มีจอให้นะคะ มีจอใหญ่มาก คอนโซลด้านหน้าเขาดีไซน์มาสวยมากเลยค่ะ จะเป็นหนังนะคะ หนังสีดำตัดกับโครเมียมสีเงินตรงนี้ ถัดมาคันนี้นะคะ เขาจะมีเป็น USB ให้ 2 จุดนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ แล้วก็ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย เบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ปัดด้ายแดงด้ายสีแดงตัดกับสีดำสวยมากเลย คันนี้นี่ถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะ ค่อนข้างที่จะ ดีไซน์สวยดูหรูดูเท่มากเลย ใครที่สนใจนะคะรีบเลยนะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้กระบะ MG Extender Giant Cab 2.0 Grand X นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาเพียง 309,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าใหม่นะคะ ปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อย ไมล์เพียง 25,000 กิโลนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สนใจติดต่อได้ที่นะคะ พรีเมียมยูสคาร์อุดรธานีสาขาโนนสูงหรือสาขานาดีได้เลยค่ะ หรือหมายเลขโทรติดต่อนะคะ หมายเลขติดต่อนะคะอ้อมจะทิ้งไว้ใต้ไลน์ใต้คลิปตรงนี้นะคะ หลังจบ คลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปหน้านะคะอ้อมจะพาไปชมคันไหนไปดูกันเลยค่ะ